สวัสดีแฟนเพจองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะแก้วค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการที่นำเสนอการพัฒนาสืบสานและเสริมสร้างตำบลเกาะแก้วในทุกมิติ เพื่อความสุขของพวกเราชาวครอบครัวเกาะแก้ว กับรายการที่นี่เกาะแก้ว โดยในคลิปนี้จะขอพาทุกท่านไปรู้จักกับโครงการสำคัญอีกหนึ่งโครงการของชาวเกาะแก้ว นั่นคือโครงการวัดมัสยิดประชารัฐสร้างสุข ซึ่งเป็นโครงการเพื่อพัฒนาสังคมไทยให้มีความสุขอย่างยั่งยืนโครงการนี้มุ่งเน้นการสร้างสุขให้กับประชาชนในตำบลเกาะแก้ว โดยผ่านการพัฒนาวัด มัสยิด และสถานที่ทางศาสนาอื่นๆ เพื่อเป็นศูนย์กลางในการถ่ายทอดและส่งเสริมความดีงามให้กับชุมชน จุดเด่นของโครงการนี้คือการรวมพลังความร่วมมือระหว่างองค์กรภาครัฐและชุมชน เพื่อให้ทุกคนสามารถมีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชน และสร้างคุณค่าให้กับชีวิตอย่างต่อเนื่อง โดยมีเป้าหมายให้ประชาชนสามารถขับเคลื่อนตนเอง ไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนนอกจากนี้ทางองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะแก้ว โดยสุดยอดผู้นำอย่างท่านนายกจวน นายเกื้อเกียรติจิตเกื้อนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะแก้ว ผู้บริหารและสมาชิกสภา ยังได้ร่วมกันส่งเสริมและสนับสนุน มีการดำเนินงานตามแผนพัฒนาชุมชน เพื่อเสริมสร้างสุขภาพจิตใจและความเป็นอยู่ของประชาชน รวมถึงการสนับสนุนสถานที่ทางศาสนา ให้เป็นศูนย์กลางของการพัฒนาในทุกด้านอีกด้วย
ในนามขององค์การบริหารส่วนตำบลเกาะแก้วนะครับ ซึ่งวันนี้ได้ลงพื้นที่ของ เกาะมะพร้าว โครงการวัดมัสยิด ประชารัฐนะครับ สร้างสุขโดยวัตถุประสงค์เพื่อ ให้วัดมัสยิดเป็นศูนย์กลางในการเผยแพร่กิจกรรมนะครับ ก็ เป็นนโยบายที่ดีที่มีโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อได้มาดูแล ชาวบ้านของเกาะมะพร้าว ซึ่งมีมัสยิดเป็นหลักนะฮะซึ่งมีต้อยหม่ำเป็นผู้ดูแลแล้วก็มีผู้ใหญ่บ้านแล้วก็สมาชิกสอบต ที่อยู่ในพื้นที่นะครับก็วันนี้เป็นโอกาสดีแล้วก็ มี โรงเรียนครูแล้วก็พร้อม นักเรียนหลายๆท่านที่มาร่วมในโครงการวันนี้ก็ผมคิดว่า โอกาสดีอย่างนี้ ทุกคนได้ร่วมกัน นะนี่คือประชารัฐ ทุกคนร่วมกันช่วยกันเพื่อดูแลความสุขความสะอาดในชุมชนของเรานะครับ
โครงการนี้ไม่เพียงแต่เป็นการสนับสนุนและพัฒนาศาสนาเท่านั้น แต่ยังส่งเสริมความสามัคคีและความเข้าใจในชุมชนอีกด้วย ต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่ร่วมมือในการทำโครงการดีๆนี้ เพื่อพัฒนาชุมชนของเรา สอดคล้องกับนโยบายมุ่งสู่การบริการอันเป็นเลิศ เกาะแก้วเมืองแห่งคุณภาพ โดยทุกท่านสามารถติดตามข้อมูลข่าวสาร ที่จะมีการอัปเดตตลอดทั้งวัน ผ่านทางเพจองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะแก้วจังหวัดภูเก็ตและพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ